สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สุขสุขคน มาพี่น้อง เดี๋ยวบนจะพากินบักเสาวรส ในช่วง ช่วงนี้ก็บ่ายค่อยไปแล้วนะเนาะ บ่ายโมงบ่ายสองไปละ กินเสาวรสตอนนี้สุกหลายพี่น้อง สุกเต็ม โลนเต็มอยู่บัดนี้ เก็บลงมาผู้ใดอยากอะ เอามา ปาดแล้วก็ควักเอาตะในมัน ก็เหยาะ น้ำปลา พริกป่นนิดนึงพี่น้องเอ้ย สุดยอด วิตามินซีสูง กินข้าวแล้วก็มากินพอดี ลูกได้ไก่มาตั้งแต่บ้านย่าบ้านญาติ มันนี่เอามาให้แม่เฮ็ดเขาเขาละเฮ็ดมาให้ ให้เขาสับให้เขา อันนั้นให้แล้วยายบุญก็มาปรุงต้มส้ม ต้มส้มใบมะขามใส่ ใส่ใบหม่อน กินข้าวแลงพุ่นล่ะ ไก่สาวไก่น้อยอยู่ดอกก็สิแซ่บอยู่ที่กำลังมัน เขาไปซื้อปลาร้ามาให้ปลาร้าบด ยกเป็นปิบมา เขาซื้อมาให้แล้วบัดนี้ เครื่องเขากับมีแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียม ลุยบัดนี้ หลังจากกินในนี้เรายกมันก็จะไปล้างข่าหั่นข่าหั่นตะไคร้เพราะว่าลูกเขาบ่ว่างเลยพี่น้องช่วงนี้ลูกเขาบ่ว่างอืมเขาก็ พากันไปอั่น จากเขาลงเขาซอยญาติอีกแล้ว เขาจ้าง น่านี่มีงานเกี่ยวเขา ตากเขากอกเขา เฮ็ดไป เดี๋ยวบนไปเฮ็ดน้ำเขาบ่ไปดอกเดี๋ยวนี้คือแบบ คือเขาเฒ่าเร็วเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดมอมอแม่แม่ไปอยู่บ้าน ของเขาก็สั่งบัดนี้ปลาร้าเบิดบ่เหลือ เหลือแต่ปลาร้าถุง ปลาร้าเป็นกระปุกอะ เขาเจ้ามาเอาผู้ละโลสองโล ก็เบิดเร็ว นี่บนมาเฮ็ดบักขามพร้อมมะขามแช่อิ่ม มะขามแช่อิ่มก็เฮ็ดออกมือเดียวเกลี้ยงบ่พอกันโทษน้ำเซลๆมันบ่มีของส่ง เฮาบ่เฮ็ดบ่ทันบ่แม่นเฮ็ดบ่ทัน ของมันบ่มี มันก็รอบักขามอีกอยู่นี่ เพื่อนส่งมาแล้วยี่สิบสามกิโล ยี่สิบกว่ากิโลนี่ก็สิได้เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าโลสินะเฮามาปอกเฮามาเชื่อมมาแช่อิ่มแล้วมันก็ลดน้ำหนักลด ผมนี่บน มื้อเช้าเนี่ย คลิปมื้อเช้าเนี่ย มีคนมาญี่ปุ่นเฮ็ดผมตัดผมใหม่ว้าวทรงผมใหม่ตัดผมใหม่สวยขึ้นดูเด็ก <laughs> พี่น้อง งานนี้ยายบลบ่ได้ตัดเด้อค่ะเด้อยายบลมัด มัดไว้ด้านหลัง มัดไว้ด้านหลังแล้วเราก็ดึงดึงให้มันฟูๆขึ้นมาแหมไงดึงให้มันฟูๆขึ้นมาแหม อืมเอาไว้ด้านหลังแหมเอาไว้ใต้คอเสื้อด้านหลังพุ่นน่ะ มันก็เลยเป็นฟูๆขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม มันก็เลยคือยังเฮาตัด อืมก็เลยคือเฮาตัดผมมันบ่แม่นยายบลบ่ได้ตัดพี่น้อง ตัดบ่ได้ เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี้ยายบลนั่น สระผมแม่นบ่ สระผมกำลังเป่าผม ตอนตอนที่ว่าอั่นยายบลเข้าห้องน้ำอาบน้ำอยู่น่ะ โลนเบ่งเราโทรมา เราโทรมาบัดนี้ยายบลก็เลยบ่รับสายเนาะก็อยู่ในห้องน้ำก็เลยบ่รับสาย บัดนี้ยายบลก็เลยออกมาก็เลยมาเป่าผมออกมามาเป่าผมก็เลยก็เลยโทรกลับก็เลยโทรกลับ บัดนี้เราก็เลยว่า อันอยู่เฮ็ดหยังตอนฉันโทรโทรไปอยู่เฮ็ดหยังแล้วว่าฉันนั่น อาบน้ำสระผมอยู่ บัดนี้ผมก็เป่าผมแล้วว่าอันผม ผมอันอยู่สวยเพิ่นว่าอัน ผมยาวอยู่สวยเพิ่นว่า ฉันชอบฉันชอบ you have an your hair long long hair เพิ่นว่า long hair <laughs> your long hair beautiful good อะไร you ห้ามตัดเด้อ you ห้ามตัดเพิ่นถามเพิ่นเพิ่นบอกอยู่บน you ห้ามตัดฉันชอบผู้หญิงผมยาว ผม you สวยระหว่างซี่ อย่าไปตัดออกแล้วเลยถามว่า how long อันที่ you อัน โดนปานใดแล้วที่ you จงผมแบบนี้ยายบอกเลยว่าฉันจำบ่ได้แล้วเพราะว่าฉันกะ ไว้ผมยาวแบบนี้ตลอดก็เลยวาจั่งซี้คือฉันน่ะจะชอบผมยาวแล้วก็ไว้ผมยาวแบบนี้ตลอดแล้วฉันจะตัดออก ปีละนิดอืม a little bit I cut a little bit not too much อืมเราเลยว่า no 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 บ่ต้องไปตัดเด้อ ตัดออกนิดน้อยได้แต่ว่าอย่าไปตัดออกหลายระหว่างสิฉันก็ชอบผู้หญิงผมยาวฉันบ่ชอบผู้หญิงผมสั้น ระหว่างเนาะว่าอืมฉันบ่ตัดออกเลยว่าโอเคฉันบ่ตัดออก หั่นละ ห้ามตัด no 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 not cut not cut บ่ให้ตัดบ่ให้ตัด อยากได้ทรงผมแบบใดก็คือจะบ่ได้พี่น้อง นอกจากสว่า สิว่าวางใด นอกจากซะว่าเฮาเป็นโสด เราโสดแล้วก็คือ มันมีคนที่มาชอบเราแล้วชอบเหมือนเรา อันนี้คือ คือเขาบ่อยากให้เฮาตัด จริงๆแล้วนะยายบนตัดผมสั้นกะก็บ่คือดอก อืมบ่คือดอก แต่ว่าผมถ้าตัดสั้นก็ได้เออก็ทรงนี่ล่ะจะได้นะทรงบ๊อบเนี่ยทรงบ๊อบเนี่ยแบบบ๊อบ บ๊อบทุยๆจักหน่อยด้านหลังแบบปิดปิดหน้าจักหน่อยน่ะอาจจะได้ แต่ว่า ยายบลบ่มักมัน มันต้องได้มัดตลอดแล้วมันแย่หูแย่ตา อืมบัดนี้อั่น เราก็เลยว่าบ่ให้ตัดพ่อใหญ่พ่อใหญ่โลดนี่บ่ให้ตัดบ่ว่าแต่พ่อใหญ่โลด ที่อยู่กับฝรั่งนะบ่ว่าพ่อใหญ่บิวพ่อใหญ่เตอพ่อใหญ่สวีเดนพ่อใหญ่นี่ สิ จั่งซี้ไปเลย no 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 not not cut not cut ขนาดพ่อใหญ่สวีเดนนี่เวลายายบลไปเข้าร้านเสริมสวยแล้วไปนั่งเฝ้านี่เราสิบอกบอกช่างเลยบ่ต้องตัดของเขาเด้อ บ่ต้องตัดของเขา หลายคนก็เลยว่า เห็นทรงผมมื้อเช้าว่ายายตัดผม <laughs> ยายบ่ได้ตัดพี่น้องบ่ได้ตัดดอก ยายบลมัดไว้ข้างหลัง แต่มันก็ อืม มันก็กลมกลืนกับหน้าอยู่เดะอืม มันก็ <laughs> ที่วางใดนะพี่น้อง ยายทรงเปลี่ยนทรงผมใหม่สวยจังเลย หน้าอ่อนลงเยอะ ผลิตเพี้ยนด้วย อืม ยายบนสิบ่ทายท้องพี่น้องบ่ถ้วยได้ป่ะมันไม่น้อยๆเด้ยายบนนั่งกินอยู่ข้างนอกก็หลายถือบ่เด้ ยายบนพาควักเอาหาหกหน่วยมันได้หลายหน่วยใหญ่ พอยายบนน่ะมักมัก เอาฟักข้าวเสาวรสฟักข้าวเนาะ หมู่หนึ่งจะเป็นพันธุ์สีม่วงๆข้างบ้านนี่บนของ ยายงอม แล้วปลูกมันจะเป็นสีม่วงเวลามันสุกอันนี้สุกมาสีเหลืองแต่ว่าสีเหลืองนี่มันหอมเด้ แล้วมันหวานพอ หวาน สุกหวานด้วย อืมสุดยอด หวานตื่นอยู่พญรุด อืม จะบนต้มไก่ไว้เดี๋ยวจะไปเบิ่งหม้อต้มไก่แล้วก็จะไป จัดการล้างข่าตะไคร้ หั่น นู่นนี่นั่นไว้มื้ออื่นจะได้เตรียม ปรุงปลาร้า ถ้าบักขามมากก็สิเทิงปลาร้าเทิงบักขามอีกโอ้ พี่น้องสร้างมาให้ในเกี่ยวเขาลุยซะก่อนเนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเออสำหรับผู้ใดที่ได้ ได้อันนั้นมาแล้วก็ ทักมาหายายบนในเด้อบอกสู่ฟังในได้ไปผู้บ่าวนะ <laughs>